พ่อเลยรัดยาง
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ต่อไปนี้นุ่นหนุ่ยมึงคือพระราชโอรส มึงต้องพูดราชาถ้าไปได้ต่อไปนี้นะ มึงต้องเหยียกกูว่าเด็ดพอแล้วกูจะเหยียกมึงว่าเด็ดลูก
ปิดกิ่ง
เด็ดลูกไม่ใช่ปิดกิ่ง เข้าใจไหมเดี๋ยวกูเล่นอ่ะ
เข้าใจ คือต่อไปนี้ผมจะอยากเตือนว่าเด็ดพอแต่เตือนอยากผมว่าเด็ดโลก
เออ
ครับแต่ตึงเด็ดแม่
กูไม่เด็ดกับจู ไปเด็ดกับแต่จูแต่กูไม่ได้มากับใคร ไปเปรตกับแต่จูเองแต่กูไม่พึ่งเพื่อนกูบอก
คือมั่แม่แกไม่ให้เด็ด
แม่เด็ดกับปล่อยใกล้ต่างหัวอยู่ปนั้นแหละ
กูไม่ใจเป็นเอา
แลกยาเมียเร็วแหละยิงหัวมา ไปแต่งตัวที่แม่เจ้าบ่าวยืนอยู่ไหนอ่ะ ไปแต่งตัวก็ได้ ไปแต่งตัวตา
ใครอ่ะ
สู้อะไรแม่เจ้าบ่าวไปตา
อ๋อเนี่ยนู่นนุยหลวกูบ่ได้อะ ตันบาเลยว่าจะเมืองไก่มันนี่เจือไหวนู่นนุยหลวกเรา ติดเพื่อนไอ้ตันแรกพอกับหลวกตะเบือข่าวข้าวกันอยู่
มึงมึงมึงกี่ปีแล้วนั่น
หกสิบสาม ตื่นนะ
หัวกริบซี่ หัวหน่อมึงปีหนึ่งนะ
กับมัน
อย่างบ้าไปหน้าเลย แรงอยากกูไม่อยากอีแรง
นี่มึงอย่าเล่นที่เวลาที่มันไปแต่งตัวก็ที่แม่เจ้าบ่าวยืนอยู่ในลูกกันมาคอยเดินทางแล้วลูก ไปแล้ว
บอกว่าฉันไม่ไปฉันไปกับไปแต่เติ้นนะ
ไอ้รู้โยกับใครอะเราไม่โยง
ฉันบริหารแผ่นดินจะโยเมืองนี้ไม่ต้องใครมายุ่งไม่ต้องใครมาต่ำเต้า ใครไปกับไปก็ไปต่ำแล้วก็ไปกันปอนปอน
อ๋อกูแรกอยากกูจัดกับกูเตะเกี้ยยานี่ได้ตายเลย
ตลอดแรกใจใจโอ้ไปแล้วเราเรา เรียกว่าแล้วคนยิ่งเราได้พวกพิษกันได้พวกเนี่ยครับ ยอดนะ
ตายบ้าบ้า เลิกอยากเมียว
ยอมกันกี่ปีแล้วพวกกับเราก็ไม่ตี นายเตงมานี่ก่อนเร็ว
ด้วยคราวด้วยกระหม่อมนายเถงครับตะไว้บังคมเลยครับ ม่อมแม่ปลื้อเตะตรงประกันแทรกหรือร้องไห้
นายเตง
ครับ
เตงว่างไหมคะคืนนี้
ปะปั่นตัวครับ
ไปเตี๋ยวกับฉันต่อคำนะ เตงนะ ฉันพาเตงไปนอนโรงแรมหรูที่สุดในกรุงเทพเลย พอรุ่งเช้าป้าเต็งมากินอาหารเช้าฉันจะเลี้ยงเบรกฟาสต์
ให้ได้นั่นเลย เมียกูแรงได้นี่ไม่ได้
แค่ป้าเถงไปกินเบรกฟาสต์
ให้ร้อยเบรกวันนั้น
แค่รถลงลุ่มนี่ ว่าพอเบรกเนี่ยมันควาด
อ๋อ บ้าจดบนกิโลรัง มั่งกินบ้าน
นะเต็งนะ แตง แตงเต็งแตงเต็งแตง แตงเต็ง เต็งแตงแตง
สัตว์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  สัตว์สัตว์
ไอ้ไรตัวนั้น
นะเต็งนะ
เออเกรากระหม่อมเป็นปลายม่อมแม่เป็นเจ้านาย เกรากระหม่อมไม่อาจเอื้อมเลยค่ะ เออตึงอาจก็ไม่รู้เอื้อมกับเฮ้มาจะได้ เปรตไปได้ได้ติดร่างกูไม่จะกูช่วยกัน เกรากระหม่อมนายเต็งก็กราบตกความเคารพทำไมบอกกรมม่อมพอไปนะ
พี่ทองค่ะพี่ทอง
กับเบิ้ม น้องอย่าใกล้เดี๋ยวใจอื้อ น้องอย่าใกล้อื้อ
เรียกพี่ทองไงล่ะคะ
แก อยากหวีใช่ไหมน้อง
ค่ะพี่ทอง
กับเบิ้ม ทีนี้พอไปแล้ววันน้องยกกับใครยกกับใครน้องยกกับใคร
อยู่กับพี่ทองไงล่ะคะ
แก มีได้ไหมไม่ใช่บอกปีน้องไหนไปเตียนไหนบอกปีเลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
กับเบิ้ม ปีปลอมสบายยินดีจะจดเลยแต่ตลอดเวลานะน้องนะ
ค่ะพี่ทองค่ะ
แก เจ็บข้าได้ป่วยบอกพี่ต้องเลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
กับเบิ้ม
กูตอบใจโอ้งจากกับเพิ่มกับเพิ่ม ให้ได้ตอนมึงอย่างจบกันกับเด็กหัวไม้จบ จบเป็นชีวิตจิตใจเลยแกว่าว่า
กูจริงแต่พบเด็กเลยกูตกใจ
กูวัวก้าวปรีดอย่างนี้ชีพเด็ก หอก็กองลุยแล้ว
หอไม้คนเราวนหรือแกเราอย่ามาเล่กันเตะซี่ผมเลย แต่เลือดลมต้องปีต้องสมบูรณ์ ฮะใคร